พระแม่กาลีลงอะไรอย่างเงี้ยไร้สาระเทพเขาขี้อายเขาไม่มาทำอะไรที่มันน่าอายแบบนี้หรอก หลายคนมีความสงสัยในเรื่องของการลงร่างลงองค์อะไรพวกนี้ ถามว่ามีความเชื่อด้านนี้บ้างไหมคือด้วยความที่เราโตมากับตระกูลร่างทรงเราก็เชื่อนะ เชื่อเพราะว่าร่างทรงทางเหนือเนี่ยเขาว่าเขาเป็นแค่เจ้าทรงเนาะเขาไม่ได้เป็นแบบตระกูลชั้นสูงพญานาคชั้นสูงหรือว่าเทพอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแต่คนที่บอกว่าอุ้ยพระแม่อุมาลงพระสุศิวะลงองค์พญานาคปู่นั่นปู่นี่ลงเงี้ยบอกเลยว่าไม่เชื่อไม่ใช่ว่าไม่ศรัทธาองค์พญานาคหรือเทพนะศรัทธาค่ะแต่ไม่เชื่อว่าท่านจะลงร่างมนุษย์เพราะว่าท่านเนี่ยมีความฉลาดกว่ามนุษย์เราไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านปีแสงใช่ไหมแล้วมนุษย์เราเนี่ยอะไรอะพออุ้ยพระแม่อุมาลงฟ้อนเซิงโอ้โหสิ้นสติมันไม่มีหรอกเทพเขาขี้อายจะตายเขาไม่มาลงร่างมึงเพื่อการฟ้อนรำอะไรพวกนั้นหรอกมึงโดนวิญญาณแฝงหรือเปล่ามึงต้องมีสติมึงต้องคุมให้ได้ด้วยนะการที่เทพอะไรจะมาสื่อกับเราถามว่าสื่อได้ไหมสื่อได้แต่ท่านไม่มาใช้ร่างเราค่ะเหมือนกูว่ากูก็ฉลาดเลยกูจะไปยืมร่างคนที่โง่กว่ากูเหรอเออมันมันไม่ใช่อ่ะเออถ้าอยากจะรำฟ้อนอะไรถวายท่านก็ฟ้อนไปก็พูดไปจะถวายปูนรำถวายปูนอะไรก็ทำไปแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ยพระศิวะลงพระแม่กาลีลงอะไรอย่างเงี้ยไร้สาระเทพเขาขี้อายเขาไม่มาทำอะไรที่มันน่าอายแบบนี้หรอกคิดดูดิว่าท่านอยู่สูงอ่ะแค่นี้ความจริงไม่ต้องไม่ต้องให้มาพูดก็ต้องคิดได้นะว่าท่านอยู่สูงขนาดนี้ท่านมันไม่มาทำเรื่องน่าอายเอาตีนยันหน้าคนหรือมาเดินเดินเดินอะไรอย่างเงี้ยหรอกบ้าบอ